สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตู้ลำโพงเปล่า สิบ นิ้วรุ่น หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ซึ่งทางร้านนะคะ แถมแถบลำโพงไปให้ลูกค้า หนึ่ง ชิ้น และช่องลมไปให้ลูกค้าอีก หนึ่ง ชิ้นค่ะ ตู้ผลิตจากไม้ปาติเกิลหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่ ช่องลมขนาดใหญ่ระบายออกได้ดี ไม้ของเขาจะหนาอยู่ที่ สิบเจ็ดมิลลิเมตรช่วยให้เสียงทุ้มและแน่นหนาขึ้น ขนาดของตู้จะกว้างอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตร ยาวอยู่ที่ สองร้อยมิลลิเมตร สูงอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตร รูปทรงสวยงามขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งภายในบ้านและรถยนต์ได้เลย ดีไซน์ทรงเหลี่ยมมาตรฐานทันสมัยมากๆเลยค่ะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และกดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ